ต้นฉบับคลิปจาก Hello There ให้เสียงภาคไทยโดยคุณอโด ผม หลังจากลอร์ดแช็กกี้ได้เผด็จศึกประสิทธิโชคไปเขาหวังว่าความสงบสุขจะกลับมาเยือนแต่ทว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่ตอนนี้ได้มีภัยคุกคามร้ายแรงใหม่กำลังบุกเข้ามาแล้วเจ้าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ในตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังลอร์ดแช็กกี้ที่ที่มี Infinity Gauntlet อยู่
ฮะนั่นมันดาวตกเหรอเห็นดาวตกแล้วทำเอาอยากดึงดาวเลยไว้กลับบ้านไปดูดบ้องดึงดาวดีกว่าอุ๊ยเฮ้ยทำไมมันแปลกๆว่าทำไมมันเลี้ยวมาทางนี้ไงย่า <laughs> ไอ้คอไอ้แกไอ้กระดอกกระแดกเฮ้ยอะไรวะน่ะย่า เนี่ยมีอะไรตกลงมาวะเนี่ยกูก็นึกว่าดาวตกยังกับแผ่นสีดีหนังโป๊ของใครวะเนี่ยอืมไงอยู่ๆก็ลอยนี่อะไรวะน่ะ
สวัสดี
โอ้โห
แกสินะลอร์ดแช็กกี้นะ
ใช่แล้วแกเป็นใครล่ะ
ฉันชื่อแมทฉันมาชิงตำแหน่งผู้ที่แกร่งที่สุด
<laughs> ตัวเต้ยังกับหมายังกล้าเล่นมุกอ่ะกลับบ้านไปนอนไปเหนอ
เฮ้ย มันอาจตีให้อภัยไม่ได้อย่างี้
ฮะ ยัยกระจอกเนี่ย
งี้อย่าโอ้โหโอ้แม่งเตะกูกิ้งไปมาข้างทางเลย
ได้ได้ นี่คนลงไม่ซ้ำคนละยำให้กระทืบโอ้ยนี่
อย่าใครจะยอม อย่าอย่าเฉย
อาเจียยกหลังยกหน้ายกซ้ายเอาสตีนไปแดกเนี่ย
นี่แม่งฟันไม่โดนเลยโอ้โหฟันไม่โดนเลยนี่แล้วพลังของอัตตานิยมฮะนั่นมัน
ไปแล้วนะโอ้ยโอ้ยเหี้ยว ฮะนั่นมัน
แกเน่าแจ้แช็กกี้เจอ Infinity Gauntlet หน่อยแน่
ฮะโอ้
แกแพ้แน่ลอร์ดแช็กกี้เพราะฉันได้ Infinity Gauntlet มาแล้ว
นี่ถุงมือเชียร์หน่อยนะชักรำคาญแล้วนะเว้ยจบตรงนี้กูจะบี้มันทิ้งจะได้ใจไปหน่อยนะไอ้แม่ย้อย
Space Jam
ฮะยัย
ยา โอ้ยโอ้โหแม่ง
เฮ้ยแม่เปิดประตูมิติมั่วตัวนี่
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วลอร์ดแช็กกี้มันอยู่ไหน
กูอยู่นี่มองไปไหน
ไหน Power Gem เนี่ย
เฮ้ยกากว่ะโชว์ลิ้วเคน ไปสำนึกผิดที่ดาวอังคารซะ
ย่า โอ้โห มันต่อยกูไปขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห เฮียมันต่อยกูทะลุมาดาวอังคารจริงอะเนี่ยโอ้โห
เอาเมนทอสไปแดกแม่
พลังของลอร์ดแช็กกี้ช่างมากมายเหลือเกินเออฮะนั่นมันโลกกำลังใกล้เข้ามาเหรอเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรือว่าโลกงั้นเหรอโลกกำลังพุ่งมาชนใส่ดาวอังคารงั้นเหรอไม่